สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มีฝ่ายพัฒนายอดขาย มาจัดร้านให้นะคะ ดูดีมาก อันนี้คือเขาทำให้หมดเลย มาแค่2คนแต่ว่าทำให้ดีกว่ามาเป็น 5-6 คนอีกนะคะ M100 นะคะ ขึ้นราคา ขึ้นทุกร้าน อันนี้ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็ อันนี้ก็สินค้าเดิมค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็น ของเล่นใหม่เข้ามานะคะ ก็จะมีปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำก็คือเขามารับสงกรานต์อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วันนี้ว่างไปฝากเงินมาแล้วไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ดู อันนี้ก็ ชั้นโปรนะคะ รับวันที่1ถึงวันที่7เนาะ ฝุ่นก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ก็ยัง คือถึงจะปัดยังไงมันก็มีเหมือนเดิมแหละ เพราะว่ามันติดถนน นี่นะคะ เราจ้างพนักงานมาใหม่ ล้อเล่นค่ะ <laughs> 1ใน3พี่น้องนะคะ นี่ตอนแรกมีโปรโมชั่น1แถม1อันนี้ สบู่ แต่ว่าหมดไปเมื่อวานค่ะ ก็เลยแบบเอาป้ายออก นี่ไงปืนฉีดน้ำนะคะ ปืนฉีดน้ำมาใหม่ อันใหญ่ๆเนี่ย199 บาท ข้างล่าง199หมดเลยค่ะ อ๋อแล้วก็เขาจะมีเป็นแบบ ป้ายมาติด อันนี้ให้นะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่1 เมษาถึง30 เมษาเลย เสียงเบาไหมคะพี่ เสียงอาจจะเบานิดนึง น้ำมันนะคะ ก็ขึ้นราคาเรื่อยๆ ร้านอื่นก็ขึ้นเหมือนกันยังไง เราก็ขายได้อยู่ดีนะคะ พูดถึงเรื่องยอดขาย ก็ดีขึ้นกว่าเปิดแรกๆนะคะพี่ เหมือนเขาก็น่าจะ เริ่มเข้ามาร้านเรา แล้วแหละ คือช่วงแรกๆถ้าไม่คนละครึ่งไม่เป็นแบบต้นเดือนหรือสิ้นเดือนอะไรแบบเนี้ย ก็จะยอดก็จะแบบ หมื่นต้นๆนะคะ หรือบางครั้งอาจจะ 8,000 ถึง 9,000 แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าโอเค ขึ้นนะคะ คิดว่า เดี๋ยวยอดก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องปัญหาข้อเสียที่ของขาดที่หนูเคยอัดคลิปไปก่อนหน้านี้ก็ยัง ถามว่ายังเป็นเหมือนเดิมไหมก็ยังเป็นอยู่แต่ว่า ไม่ได้ไปคิดอะไรตรงนั้นแล้วเพราะว่าขี้เกียจตาม <laughs> ก็คือไม่หวังแล้วหวังไปก็ไม่ได้นะคะแต่ถามว่า อย่างอื่นก็ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะคะอันนี้พี่ สาวกำลังทำเอาป้ายใส่ป้ายลดราคา อันนี้ก็หมด แล้ว อ่ะ เราก็ จัดไอ้นี่ใหม่วันนี้ก็จะขายดีนิดนึงเพราะว่าคนละครึ่งเอ้ยไม่ใช่เพราะว่าบัตรสวัสดิการเนาะต้นเดือน เม เอาไว้จะมีขวดมาเนี่ย2 แพ็ค อ่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ชั้นน้ำมันนะคะ ถามว่า ขึ้นราคาเยอะไหมก็เยอะค่ะแต่ว่ามันยังไงล่ะ คือลูกค้าเขาก็น่าจะรู้แหละนะคะ ที่ร้านก็เป็นธรรมดามีทั้งถูกแล้วก็แพงค่ะ ลูกค้าก็แล้วแต่เขาจะเลือกซื้ออะไรเลยเอาจริงของที่ราคาถูกเขาไม่ค่อยทักกันหรอกนะคะ อุ้ยตำด่าคน เขาจะทัก
ก็ไม่ใหญ่นะ
เฉพาะอันที่แพงๆอ่ะ แม่ค้าก็ได้แต่บอกว่า อันไหนถูกก็ซื้ออันไหนแพงคิดว่าแพงก็บ่ต้องซื้อ วันนี้จะพยายามทำกล้องให้นิ่งขึ้นนะคะ แต่เอาจริงก็ยังไม่นิ่งอยู่ดีแล้วอันเนี้ยคือนมข้น อะไรนะพาเลตแม่นบ่วะ ที่ว่าสีฟ้าไหม นั่นแหละค่ะพี่นมข้นพาเลตก็คือหายไปแล้ว2 อาทิตย์ก็ยังไม่มาเลยค่ะก็ไม่ตามค่ะเพราะว่าคิดว่าตามถึงตามไปก็ไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็ขายอันอื่น <laughs> เสียความรู้สึกเปล่าๆก็คือทุกวันนี้เขาเอาอะไรมาให้ขายก็ขายไม่เอามาก็ไม่ขาย โจ๊กซองอันนี้ก็หมดแล้ว แต่มาม่านี่คือแบบ มาหลายยี่ห้อกว่าเดิมมากๆนะคะ ก็โอเคขึ้นแหละ แล้วก็จะมีขนมนะคะขนมที่หายไป ขนมที่เป็นกล่องสุ่มของเด็กอะค่ะพี่ กล่องละ5 บาท10 บาทอะ หายไปจะเป็นเดือนแล้วค่ะก็ไม่มาอันนี้ก็ไม่ตามนะ <laughs> ก็ไม่ตามอีกเหมือนเดิม เอาอันนี้กับเบิร์ดเต อันนี้ก็หมดนะคะ ขนมบทจะว่างก็ว่าง โอ้โห อันนี้อุตส่าห์คิดว่าตัวเองจะมาแป๊บเดียวเนี่ย ตรงนี้ว่างมากเลย เพราะว่าโปรโมชั่นไม่มีเดี๋ยวอีกหน่อยจะหาสินค้าอะไรก็ได้มาวางนะคะ วางตามใจฉันนี่แหละนะคะ <laughs> ขนมก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันค่ำแล้วเนาะยังไม่เติมของมันก็จะว่างนิดนึงนะคะพี่ๆ แล้วก็สินค้ามาใหม่ บ้างไหมก็มาค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ ปกติเขาจะให้เรารับแบบบริษัทอะไรเงี้ย คือติดต่อให้ใช่ไหม แต่ว่าจะมีช่วงเดือนไหนจำไม่ได้เขายกเลิกแล้วนะคะ ก็คือให้เราซื้อเองขายเองนะคะ แต่เอามาขายในตู้ได้นะคะ จะเป็นเหมือนไข่อะที่ช่วงแรกๆแบบยังขายในระบบ แต่ตอนนี้ก็คือเราขายเองได้เองเต็มทั้งหมดนะคะ สินค้าก็มาเพิ่มเยอะเหมือนกันค่ะ บางอันก็แบบว่า เอามาไม่มีที่ไว้ก็มีนะคะ แล้วก็จะมีอะไรที่ขึ้นราคาบ้าง พวกแอลกอฮอล์ก็จะเป็นเบียร์ช้าง เบียร์ช้างขวด แล้วก็เบียร์ช้างแพ็คนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนอย่างอื่นถามว่า มีไหมก็มีบ้างค่ะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า คือบ่นบ่นไปมันแพงขึ้นใช่ไหม นานๆไปลูกค้าก็ชินนะคะ <laughs> แม่ค้าก็ชินด้วย <laughs> นะคะ เพราะเราทำอะไรไม่ได้นะคะพี่ เพราะว่าบางอย่างสินค้าที่เขาลดราคาก็ยังมีอยู่ มันก็มีทั้งเพิ่มทั้งลดนะคะ คือถ้าจะลดหมดเขาก็เนาะนะคะ ก็โชคดีหน่อยที่แบบว่าลูกค้าแถวนี้เขาก็ไม่ได้แบบ ร้านค้าก็ไม่ได้ราคาถูกไปเยอะกว่าร้านเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบขายได้ตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าแถวบ้านขายราคาถูกก็จะแบบอยู่ยากนิดนึงนะคะ คือว่า <laughs> เห็นบางร้านนี่คือแบบขายยังไม่ถึงหมื่นเลยอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ยลูกค้าเริ่มเข้าแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะรำคาญ <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ